ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับของพิธีเวียนเทียนนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมาตอนนี้นะครับ ก็คือเวลา 19 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ เริ่มเวียนในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับผม วันนี้นะครับส่วนที่ชนที่นั่งอยู่ภายในนะครับ เป็น ผู้ที่ ถือศีลแปดนะครับ เป็นอุโบสถศีลนะครับสวมชุดขาวนี่ครับ แล้วก็พระภิกษุสงฆ์นะครับ อยู่ภายในพระอุโบสถ นะครับผม สำหรับอานิสงส์ของการเวียนเทียนนะครับ การเวียนเทียนนะครับ ถือว่าเป็นบุญประเภทภาวนามัย นะครับผม คือการเจริญภาวนา คือภาวนาอย่างไรรู้ไหมครับ คือการเวียนเทียนทำให้เรานึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยพูดง่าย ๆครับ ซึ่งควรจะกระทำควบคู่ กับบทสวดพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เพื่อให้บุญนั้นส่งผลได้อย่างเด่นชัด นะครับอานิสงส์ของการ เวียนเทียนนะครับ เหมือนกับการจุดมหาประทีปเลย คือมีดวงปัญญาสว่างไสว นะครับ ร่ำเรียนสิ่งใดก็ขอให้ทะลุปรุโปร่ง นะครับสำหรับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือพิธีเวียนเทียนนะครับ ของวัดมัชฌันติการามนะครับ ในเวลานี้คือเวลา 19:45 น.โดยประมาณนะครับผมจะ 50 แล้วนะครับ ก็ ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันวันบุญหน้าครับ วิสาขบูชานะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ